สวัสดีค่ะ นี่มะนาวนะคะ ผักสดรถพุ่มพวงกันจ้า ผลไม้ผักสดนี่มะนาวค่ะ มะนาว หาคอนเทนต์พี่น้อง นี่องุ่นไข่ปลานะคะ องุ่นไข่ปลากล่องนี้ยังไม่เปิด นี่มะม่วงหวาน เหลืองอร่าม กับข้าวเหนียวมูนก็ได้ ข้าวเหนียวอยู่กล่องก็ได้นะคะ กินได้ทุกอย่าง ข้างล่างนั้นเป็นแตงโม แตงโมสวยๆ ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ อันนี้ส้มน้ำตาลหวานๆค่ะ ข้างบนเป็นแอปเปิลฟูจิหวานกรอบนะคะ พริกสดถุงละ10 บาท พริกหยวกพริกยำ ไปตำน้ำพริก บางคนก็กินดิบเลยพี่น้อง เขากินโซ่ในเน็ตกินดิบยำปวดปวดปวด ยายก็บ่กินหรอกวะ ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ พริกขี้หนูสด พริกขี้หนูสดนะคะ ส่องหาปันส่องหาเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ใส่ไฟฉายส่องหา หาคอนเทนต์ มันสิ6 ทุ่มแล้วพี่น้อง 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม ยายก็บ่ได้เบิ่งนาฬิกา เดี๋ยวลอดไปฝั่งนี้ก่อน แตงร้านแตงกวา มะเขือเปราะมะเขือยาวนะคะ จะลองก็หาคอนเทนต์พี่น้อง ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ รถพุ่มพวง ลิ้นมันแข็งพี่น้อง ลิ้นมันแข็ง <laughs> มันบ่ค่อยได้หันลิ้น <laughs> มันบ่ค่อยได้หันลิ้นพี่น้อง ลิ้นแข็งก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงค่ะ รถพุ่มพวง มันบ่ได้กระดกลิ้นจักเทื่อ ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ รถพุ่มพวงจ้า รถพุ่มพวง รถพุ่มพวงค่ะ พร้อมออกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้านะคะ หาคอนเทนต์เด้ ยายจำลองก็ได้ 8 นาทีก็เมื่อยย้อนเด้อ แตงแล้วนี่มันเหลือง แตงก็งามงาม สิมีหลีอยู่เน่าจักหน่วยสองหน่วยล่ะพี่น้อง มะเขือเปราะ มะเขือยาว ผักกาดขาว กะหล่ำปลี เหลืองอร่าม งามตา แตงโมลูกใหญ่ ส้มน้ำตาลหวานๆ แอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบ สวยสวย พวกไหนชอบลดหุ่นเขาเจ้ากินดีดี แต่ยายบ่กินดอก ยายบ่อยาก <laughs> พริกขี้หนูสด รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้า 2 โมงนะคะ บางวันก็ออกตี 5 ครึ่ง บางวันก็ออก 2 โมง แล้วแต่จุดหมายปลายทาง เราเคยไปที่ไหน หม่องใดมีคนซื้อแต่เช้าก็ลุกไปแต่เช้าพี่น้อง หม่องใดมีคนซื้อสวยก็ลุกไปสวย สวยน่ะก็คือสายเด้อ ลุกไปสาย ภาษาอีสานเขาเรียกสวย คนไทยสวยก็คือจบคืองาม ตื่นสวย ตื่นเช้า ตื่นสาย ตื่นเช้า ภาษาไทย คนไทยเรียกตื่นสวย คนอีสานเรียกตื่นสวย อยากหยังก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย ยายสิให้เป็นของฝาก เนี่ยมาฮอดบ้านยายเป็นของฝากเลย อยากหยังก็ดึงเอาโลด ตุ๊บตับตุ๊บตับ หาคอนเทนต์พี่น้องเอ้ย พริกหยวกพริกเขียมก็สวยสวย สวยทุกอย่าง